สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในคลิปสร้าง map อีกแล้วนั่นเองนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาสร้างแถบหลอดเลือดกันนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตอันนี้ก่อนนะครับ ผมจะเอา damage brick ออกมานะครับ เป็น part ที่เราชนแล้วเนี่ยมันเดินแล้วเนี่ยมันจะหดมันเลือดมันจะลดนะครับ คือผมจะสร้างแถบหลอดเลือดนะครับเป็น GUI เลยนะทุกคนไม่ต้องดูข้างบนอีกต่อไปนะครับ ดูตรงแถบก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ทำการปิด Toolbox ไปนะครับ เรามาที่ View กดทั้งสองอันเลยนะครับ ตรงนี้ เปิด Explorer ขึ้นมาแล้วกดตรงนี้ด้วยครับ เปิด Property หน้า 2 หน้าต่างเลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเห็นไหมครับ Starter GUI นะครับ ให้ทุกคนกดเพิ่มมานะครับ Screen GUI แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น HP GUI นะครับทุกคน HP GUI นะครับ HP GUI ปึ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดเพิ่มเฟรมนะครับทุกคน เฟรมมานะครับ หลังจากนั้นก็ปิดไปนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ผมจะทำเป็นแท่งพื้นหลังเนาะหลอดเลือดนั่นเอง จะทำเป็นพื้นหลังนะครับ พื้นหลังที่เราจะใส่หลอดเลือดเข้าไปโอเคนะครับ แล้วก็ทำการเปิดวิวขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ กดตรงนี้เปิดทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็ผมจะทำการเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ เรามาที่ HP GUI เลยนะครับ แล้วกดเพิ่มเฟรมกันมา เฟรมอันนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น HP GUI นะครับ เพื่อไม่สับสนกับอันอื่นๆนั่นเองนะครับทุกคน แนะนำว่าเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ โอเค แล้วกดที่ HP GUI แล้วกดปิดหน้าต่างไปนะครับ เพิ่มมาแบบนี้แล้วก็ผมจะทำเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับปึ๊บ อันนี้มันเล็กไปอ่ะ ทุกคนปึ๊บไปแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็นี่ทำเป็นหลอดเลือดนะครับทำเป็นหลอดเลือด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดวิวขึ้นมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ทำการไปที่ HP GUI นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ใครจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ตามแต่ชอบเลย หลังจากนั้นนะให้เราทำการกดเพิ่มมานะครับ กดเพิ่ม text label มา ทุกคน เพิ่มมาแบบนี้ ปิดทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ มาแล้วฟืบฟืบเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยายนะครับ เป็นแบบนี้ฟืบผมจะลบขอบออกด้วยนะครับ ทุกคน ผมจะลบขอบออกด้วยนะครับ ลบขอบออกมาที่ตรงนี้เลยครับ มาที่ border size pixel นะครับ ลบขอบออกไปด้วยนะครับ อันนี้แล้วก็ ลงมาตรงนี้ครับ กดขยายให้เต็มเลยครับ แล้วจากนั้นก็เปลี่ยนเป็น Health นะครับทุกคน Health Health นะครับ ปึ๊บ ไม่ใช่แบบนี้สิเขียนผิดปึ๊บ Health นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกดที่ HP GUI นะครับ แล้วเพิ่ม local Script มานะครับ ปึ๊บ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการคัดลอก Script นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปเองนะครับ คัดลอกตั้งแต่ local piece นะครับ กดคัดลอกมาเลยนะครับปึ๊บโอเคนะครับกดคัดลอกมาแล้ว แล้วก็ มาที่ Roblox Studio นะครับ แล้วก็กดวางไปเลยนะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วทุกคน ไปลองเล่นกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงไปนะครับ ไปลอง test กันเลยนะครับ ไปเลย ปึ๊บนี่ครับ มันก็จะเป็นแบบว่า HP GUI นะครับ แล้วพอเราไปเหยียบปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะไปเหยียบ มันก็จะลดลงนะครับ มันก็จะลดลงแบบ เร็วๆเลยนะทุกคน เห็นไหมเราไปเหยียบปุ๊บปุ๊บเห็นไหม เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถามหน่อยว่า ทำไม damage brick มันเร็วจังนะครับ ให้เราไปที่ damage brick ก่อนที่เราเสกมานะครับ แล้วก็ไปที่ damage ผมจะปรับเป็น-10ละกันนะทุกคน-10อ่ะ ดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะลดเร็วขึ้นไหมนะครับทุกคนไปเลย สังเกตได้ว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมทำนะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ เราไปตรงนี้ปึ๊บ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหม มันจะแบบลดลงนะคะทุกคนตรง health bar ตรงนี้ ไม่ต้องไปดูตรงนี้แล้วครับ สมมุติใช่ไหมเหยียบอันนี้ เห็นไหมเหยียบอันนี้ปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ส่วนเลือดเนี่ยก็ลดลงเหมือนกันนะครับ ผมลอง test ใหม่นะ คือหลอดเลือดตรงนี้ข้างบนมันจะลดลงนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเราก็จะมันก็จะลดตามด้วยนะครับ มันจะที่เราเขียน Script ไปเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ นะครับทุกคน เห็นไหมครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้กันนะคะบ๊ายบายกับการสร้างหลอดเลือดแถบหลอดเลือดเป็น GUI นะคะบ๊ายบายนะครับ